ที่เกิดเยอะแยะก็ไม่ไปเกิดนี่แหละนะเขาเรียกว่าคนจนอาชีพก็ ทำงานรับจ้างไปวันๆวันนี้ก็เพิ่งไปถางหญ้า ให้บ้านดาราคนหนึ่ง เขาชื่อตั๊กมยุรา บ้านเขาก็หลังใหญ่โตมโหฬาร เนื้อที่3 ไร่ ไร่ละ30 บาท คนจนครับยังไงมันก็ต้องเอา ไร่ละ30ก็ทนตัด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  จนเสร็จ6 โมงเย็น3 ไร่มันก็90คุณตั๊กบอกว่า ลดเหลือไร่ละ25ได้ไหม จ่ายผมมา75 บาท นี่หรือน้ำใจคนรวย ถัดอีกวันหนึ่ง เหมือนผีซ้ำดำพลอย มีคนมาบอกว่าให้ไปถางหญ้าอีกบ้านหลังหนึ่ง ที่หน้าบ้าน เขียนไว้ว่าบ้านนิรันดร์กุล เราก็ไปตัดไปตัด2 ไร่คนใส่แว่นชื่ออะไรก็ไม่รู้ เดินมาเห็นหน้าผมเขาเวทนา ไอ้หนุ่มเอ้ย ตัดไร่เท่าไหร่ล่ะ ผมด้วยความซื่อ ไปตัดบ้านคุณอะไรคุณตั๊กมยุราไร่ละ30คุณปัญญาเขาตกใจเอ้าทำไมทำอย่างนั้น เอ้าไอ้หนุ่ม2 ไร่ ให้ไร่ละ100โอ้โหผม ในสังคมอย่างนี้ยังมีคนมีจิตใจออบอ้อมแบบนี้หรือ ผมดีใจรีบตัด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 2 ไร่ ภายใน3 ชั่วโมงคนที่ชื่อปัญญาเดินถือเงินมา แล้วบอกว่า ผ่อนเป็นงวดงวดได้ไหม ผมซาบซึ้ง นี่3 งวดแล้ว ยังไม่ได้ผ่อนผมเลย จะเอามารักษายาย ยายตาบอด เฮ้ย ยาย ทางนี้ครับยาย
ทางเข้าบ้านเรามันแคบนะลูก เองก็โตเป็นหนุ่มแล้วยายเนี่ยทรมานลูกอยากจะเห็นหน้าเองว่าหน้าหลานเนี่ยหล่อหรือเปล่าแต่ยายก็ไม่มีสิทธิ์เห็น
ผมจะหาเงินมารักษายาย ให้ตา ของยายเห็น
หน้าตาเองเนี่ยคงจะไม่เหมือนพ่อก็เหมือนแม่ลูก อะไรนี่ลูกอะไรนี่ลูก นี่อย่าบอกนะว่าหน้าเองลูก
ยายครับ ยาย เล่นเหมือนมากเลยอ่ะ ยายอ่ะนี่จมูกผมครับยายครับ
เหรอ
จมูกครับ ยาย
อืม
ขา
เอา ก็เมื่อกี้ยายออกมายายเอามาสองขาลูก เอาตายแล้วแก่ๆลืมๆแล้วไปเอาขายายมาสิลูก
ยายขาอยู่นี่ยาย นี่